สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะเพื่อนๆ เก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าๆ มาฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้มีลมนะคะ ไม่มีแดดเลยนะคะ วันนี้แดดยังไม่ออกเลยนะคะ อีกสิบนาทีก็สองโมงเช้านะคะ เด็กๆไปโรงเรียนกันหมดแล้วค่ะ เหลือแต่น้องลียากับน้องลิลลี่นะคะ ชมบรรยากาศตอนเช้าๆกันค่ะ หนาวเลยค่ะวันนี้ลมเย็นๆเลยค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ เงียบเลยค่ะ เด็กๆไปโรงเรียนกันหมดแล้ว เสียงน้องลียา
ดูอีดำ
ค่ะ น้องลียาเรียก
ดำ
ค่ะ
อีดำ
ค่ะ เก้าอี้ทำเหรอคะ หนาวนะคะลูก หนาวค่ะ ลมเย็นเลยนะคะ บรรยากาศดีเลยนะคะ เก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าๆฝากเพื่อนๆกันค่ะ
ไหนดูไหน
ใครคะ เสียงนกใช่ไหมคะ เสียงนกใช่ไหมคะ ไม่เอา
ไหนดูไหน
ใครคะ นี่ค่ะเขาปั่นจักรยานไปโรงเรียนกันแล้วเห็นไหม เด็กๆปั่นจักรยานไปโรงเรียนนะ บ๊ายบายนะคะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะ บ๊ายบายยัง ลียาบ๊ายบายยังคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายยัง บ๊ายบายค่ะ